POS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานรับชำระรายการขาย รับชำระรายการขาย รับชำระรายการขายอยู่ที่ Account รับชำระรายการขาย รับชำระรายการขายจะมีทั้งหมด 4 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ส่วนที่ 1 เป็นตัวกรองในการค้นหา ส่วนที่ 2 เป็นเครื่องมือในการใช้งาน ส่วนที่ 3 แสดงรายละเอียดรายการขาย ส่วนที่ 4 ยกเลิกรายการชำระเงิน ปุ่มชำระรายการขาย เลือกลูกค้าที่ต้องการรับชำระเงิน เลือกเลขที่ใบขาย กดชำระ เมื่อชำระเงินสำเร็จ ข้อมูลในตารางจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เลือกรายการที่ต้องการ ข้อมูลรายการชำระก็จะขึ้นมา และสามารถยกเลิกการชำระได้ ปุ่มยกเลิกรายการชำระเงิน เลือกรายการที่ต้องการยกเลิกการชำระ กดยกเลิกการชำระเงิน กดใช่ สำหรับคลิปวิดีโอการใช้งานหน้ารับชำระรายการขายก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ